สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูป่าวารินฟาร์ม ตั้งอยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบลค่ะ
สวัสดีค่ะ หมูป่าวารินฟาร์มค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำยาบำรุงน้ำนมเนาะค่ะว่าในฟาร์มของเฮานี่ใส่ตัวใดแน่ค่ะ ตัวแรกก็จะเป็น ไมโลโซนเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นยาบำรุงน้ำนมโดยเฉพาะเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งด้วยจ้ะ แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือมิวเอดเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นผงสีขาว อันนี้จะเป็นผงสีขาว ให้กินเช้าแลง ขาบละซ้อนนะจ๊ะขาบละซ้อนบ่วงเฮานี่ล่ะ แต่ว่าแต่ละจังหวัด ก็จะมีคนละยี่ห้อเด้อค่ะ พี่น้องสามารถจะใส่ได้ทุกยี่ห้อเลยบ่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อนี้เพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเขาก็อาจจะผลิตบ่คือกันนะคะอ่า นำสินค้าเขามาขายอาจจะคนละยี่ห้อไปหาซื้อแบบนี้อาจจะบ่มีแต่ว่าก็สามารถจะไปสอบถามในร้านที่เขาขายพวกผลิตภัณฑ์ของอาหารสัตว์นะคะเขาจะมีทุกร้านเลยจ้ะพี่น้อง เพียงแค่ว่าบอกว่าเอายาบำรุงน้ำนมเนาะแล้วก็จะเป็นอีกอันนึงมันจะเป็นมิวเอดมิวเอดนี่จะเป็นผงสีดำอันนั้นก็ใส่ดีคือกันเด้อจ้ะ ครึ่งกิโล จะตกอยู่ประมาณหกสิบบาท ถ้าเกิดว่าเราไปซื้ออยู่ในในในตลาดเราไปซื้อเอง แต่ว่าตามร้านค้าเขาซื้อมาขายก็เจ็ดสิบบาทตกโลนึงก็ร้อยสี่สิบค่ะ หมูโตหนึ่งสามารถจะ ให้กินประมาณกิโลหนึ่ง ก็มุมเดือนจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะนี่ ดีอีหลีเด้ เพราะว่าถ้าจำเป็นจะต้องบำรุงน้ำนมแม่ เพราะว่าหยัง เดี๋ยวน้ำนมบ่พอลูกหมูก็บ่ใหญ่ นะจ๊ะมันก็ซอยกันหลายๆอย่างก็ให้เอาพวกอาหารที่เฮาเฮ็ดนี่ มีมีห้ำแน่ มีหัวอาหารปลาดุกแน่ แล้วก็มีข้าวต้มแน่ มีผักแน่ แล้วก็มี อิหยังก็ตามที่เฮามีอยู่ในในบ้านในเรือนเฮานี่นะคะเฮาก็บ่จำเป็นจะต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอิหยังหลายมากมายค่ะ ในฟาร์มของเฮานี่ให้ซ้ำนี่เด้อค่ะ พี่น้องบ่ได้มีอาหารที่แบบว่า เออ ลงทุนหลาย อาหารหมูก็บ่ได้ซื้อเด้ เป็นหยังคือว่าอาหารหมูบ่ได้ซื้อเพราะว่าในฟาร์มของเฮานี่เลี้ยงกบอยู่แล้วเนาะค่ะ มันมีอาหารปลาดุกนี่เอามาให้กบกิน ก็เลยเจียดตรงนั้นน่ะเอามาให้หมูกินนำเพิ่นหมูมันใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมูเฮาแต่ละตัวเด้อค่ะไป นี่ตัวแรก อันนี้เป็นพ่อใหญ่เด้อค่ะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ อันนี้ตัวผู้ค่ะ อันนี้ตัวผู้เป็นหมูป่า พันธุ์ลูกผสมเนาะค่ะบ่แม่นป่าแท้จ้าพี่น้อง นี่หนึ่งตัวมา ตัวที่สองก็แม่ตูดตูดนี่จ้ะ แม่ตูดตูดนี่ ให้ลูก เก้าโตนะจ้ะ แม่นี่เลี้ยงลูกบ่ถึงยี่สิบมื้อก็ได้จับจ้ะพี่น้อง อันนี้เหลืออยู่สามโตค่ะ รอ รอมือแม่ค้ามาจับเนาะค่ะ อันนี้ตัวที่สองเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกค่ะ ว่าในฟาร์มของเฮานี่มีหมูจักโตเนาะค่ะ ตาเอ้ หุย อิหยังเลิก อันนี้แม่สาวค่ะ อันนี้แม่สาวให้คอให้ทอง คอกแรกก็เก้าโตจ้าพี่น้องอ้วนท้วนใหญ่สมบูรณ์ดีทุกโตค่ะ นี่ตาเอยังลูก อะไรคะ นี่อ่ะ มีสามโตแล้วเนาะจ้าไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกค่ะ นี่ คอกแม่ก็จะใหญ่แน่เนาะค่ะ นี่บ่ได้เฮ็ดทางยางพากลาง เอาตามความสะดวกสบายมันมีโค้งเถียงนาเก่าอยู่แล้วนะคะเฮาก็ใส่ให้มันเป็นประโยชน์จ้ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไป ตัวที่สี่ ตัวที่สี่นี่ก็คือพ่อพันธุ์ ตัวที่สี่เนี่ยจะเป็นพ่อพันธุ์ อาจจะมีเชื้อสายคงดูล็อกเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นสีแดงนะคะจะออกสีแดงๆ พ่อเพิ่นนี่ก็จะเป็นหมูเนื้อเนาะค่ะแม่เพิ่นก็จะเป็นหมูป่าผสมกันออกมาแล้วก็ได้เพิ่นจ้ะ อู้อู้อู้ อู้ ลูกใหญ่ทุกตัวค่ะพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีเลยล่ะค่ะ ก็จะเข้าปีที่สองนี่ค่ะพ่อพันธุ์ตัวนี้จะเข้าปีที่สอง อาตาเออ่ะอันนี้ตัวที่สี่ค่ะไปไปดูตัวที่ห้า นี่จ้าพี่น้อง ตัวที่ห้าของเฮานี่ก็เป็นตัวแม่ แม่ดำ แม่ดำ แม่ดำกะ เอาพ่อแดงเนาะค่ะคอกนี่จะเป็นพ่อแดง อันนี้จะเป็นแม่ดำ แม่ดำนี่ก็ให้ลูกโตใหญ่ดีคือกันจ้า นี่ พี่น้องสิบอกให้ฟังเด้อ แม่ดำตัวนี้นำบ่แต่กี้บ่ได้อ้วนปานนี้เด้ค่ะ ตั้งแต่ข้าให้กินอาหารปลาดุกมานี่รู้สึกว่าเพิ่นจะอ้วนขึ้น เพิ่นจะมีเนื้อมีหนังขึ้นกว่าเก่าอะนะค่ะ แต่แต่ก่อนนี่จะจะบ่เป็นแบบนี้เด้ จะมีทรงอ้วนๆแบบนี้เฉพาะก็ก็ตอนที่ใกล้จะคลอดลูกนะค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นท้องได้ประมาณสองเดือน ก็รู้สึกว่าเพิ่นอ้วนขึ้น นี่ นี่ล่ะจ้ะในฟาร์มของเฮาหมูตัวใหญ่ก็จะมีอยู่ ห้าตัวเนาะค่ะ ตัวผู้สองแม่สาม นี่ไป เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่หกค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเดินหญ้าพ่อเพิ่นปลูกไว้ให้ควายเนาะจ้ะ นี่ ขังน้ำใส่เลยเด้อจ้ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ อันนี้ก็จะเป็นสวนหอมเปค่ะ ปลูกหอมเปนำเนาะ ตาเอ ว่าไงลูก อะว่าไงลูก อันนี้ตัวลายนี่จะเป็นลูกของแม่เฒ่าเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นหยังคือเหลือไว้บัดติ เพิ่นจองไว้ปีใหม่แล้วเพิ่นบ่ได้มาเอานะคะก็เลย ก็เลยเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ เพราะว่าเพิ่นเข้าเดือนที่สี่แล้ว เดือนกรกฎานี่เพิ่นก็คือจะติดสัดแล้วนะคะ ก็เลยเสียดายจ้ะพี่น้อง ก็เลยจงไว้ซะ คันสิปล่อยออกก็เสียดายเพราะว่าเลี้ยงเพิ่นมาหลายเดือนแล้วนะคะ นี่ นี่ละจ้าพี่น้อง หมูของเฮาในฟาร์มก็จะมีอยู่หกตัวเนาะค่ะ นี่ มีทั้งหมดหกตัวค่ะพี่น้อง ฟาร์มเฮานี่บ่ได้เลี้ยงหลายเด้อจ้ะ ตอนแรกก็จะมีอยู่แค่แม่หนึ่งก็พอหนึ่งแค่นั้นละที่นี่แม่ดำนี่ เขาเจ้าเพิ่นเอามาเปลี่ยน ก็เลยได้เลี้ยงไว้ ก็คือ หมายความว่า บ่ได้จำบ่บ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพหลักหมายความว่าเฮาก็มีอาชีพของเฮาอยู่แล้วนะคะเลี้ยงหมูนี่ก็คือเป็นอาชีพเสริม เฮาก็เลย เอาตามกำลังเฮานี่ที่เฮาสามารถจะดูแลได้ ถือก็บ่ได้เสียหายแพงก็ถือว่ากำไรนะจ๊ะ เพราะว่า อยู่บ้านมันมีโรงสีน้อยนะคะอยู่บ้านก็จะมีโรงสีน้อยเฮาก็สามารถจะบดห้ำ เฮาก็สามารถที่จะบดห้ำมาให้หมูเฮากินได้โดยที่เฮา ลดต้นทุนลงนะคะโดยที่เฮานี่บ่บ่ต้องซื้อห้ำ เบิดซุอย่างอะนะค่ะก็คือ เฮามีโรงสีน้อยอยู่แล้วเฮาก็บดห้ำมาให้หมูกินนะจ๊ะ ก็คืออาจจะซื้อตามโรงสี ที่มันเป็นห้ำอ่อนมานำ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่เฒ่าของเฮาด้วยจ้าลูกกำลังจะอ่อนกินนมอยู่ตอนนี้ ตืดเอ้ยอ่ะนอนลงให้ลูกกินนมที่ละลูก เร็วนอนลง ตืด ตืด กำลังอ่อนแม่หิวนม <laughs> เออแม่บ่นอนลงก็ยืนกินโลดลูก มันลีลา ลีลาแห้งอ่านอนลงได้แล้วตึงลึงตึง นี่ อ่ะฮะ เบิงจะสังเกตเบิงว่า ลูกเพิ่นเหลืออยู่สามตัวยาบำรุงน้ำนมบ่ได้กินนะจ๊ะเต้านมเพิ่นก็ยังมีอยู่ทุกเต้าคือเก่าก็แสดงว่าแม่หมูของเฮานี่น้ำนมดีนะคะ น้ำนมดี ช่วงนี้ก็คือพักให้กินยาบำรุงน้ำนมแล้ว นี่ อืมกำลังกินแซ่บกินนัวพอดีเลย สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเฮาก็จะมา ให้ความรู้พี่น้องคนที่บ่เคยให้หมูกินยาบำรุงน้ำนมเลยว่าซื้อยี่ห้อใดเด้อจ้าสรุปแล้วก็คือ กินได้ทุกยี่ห้อเด้อค่ะ ว่าตาเป็นยาบำรุงน้ำนมเนาะเฮาก็ขอไปถามซื้อตามร้านเพิ่นขายอาหารสัตว์นั่นล่ะค่ะเพิ่นก็จะมี เฮาบอกว่าเอายาบำรุงน้ำนมหมูให้แน่จังซี่เพิ่นก็เอาให้นะจ๊ะก็มาผสมอาหารให้กินเช้าหนึ่งแลงหนึ่งเนาะจ้ะ อ่าคาบละซ้อนคาบละบวงเฮานี่ล่ะ ลาลาน้ำนมหมูเพิ่นจะแตกต่างกับที่บ่ได้กินเลยนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ